สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนธรรมดานะครับ วันนี้มีเรื่องราวสาระดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูถังดับเพลิงนะครับผมนะเป็นถังดับเพลิงชนิดอะไรนะฮะวันนี้มาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นถังดับเพลิงชนิด เรียกว่าชนิด CO2 นะครับ เป็นถังดับเพลิงที่ ติดตั้งนะครับเรียกว่าติดตั้งภายในอาคารนะครับ นะฮะแล้ว ถังดับเพลิงชนิด CO2 เนี่ยนะครับ เป็นถังดับเพลิงชนิดที่เหมาะสำหรับที่จะ ติดตั้งภายในอาคารนะครับ พื้นที่สำนักงานนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับมา อธิบายให้ท่านได้ฟังเข้าใจสักเล็กน้อยนะครับ ว่าถังดับเพลิงชนิด CO2 เนี่ยนะฮะ เป็นถังดับเพลิงชนิดที่ เรียกว่า เหมาะสำหรับดับเพลิงชนิดที่ เกี่ยวกับ ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะฮะถังดับเพลิงชนิดนี้เรียกว่าเหมาะมากเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ คำว่า CO2 อธิบายให้เข้าใจสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ CO2 เป็น คาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม นะฮะ C ก็คือคาร์บอน O ก็คือ ออกซิเจนนั่นเองนะฮะ ก็คือว่า หลายคนก็จะยังไม่เข้าใจนะครับ CO2 ก็คือ C ก็คือคาร์บอน คาร์บอนเนี่ย จะมีอยู่ ประมาณ1อะตอมนะครับ ต่อ 1 โมเลกุลนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ออกซิเจนจะมี 2 อะตอมใน 1 โมเลกุลนั่นเองนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า CO2 นั่นเองนะครับผม นะเปรียบ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพ เมล็ดถั่วหนึ่งเนี่ยนะเมล็ดถั่วเมล็ดหนึ่งเป็น 1 โมเลกุลนะฮะก็จะมีคาร์บอน 1 อะตอมนะครับ แล้วก็จะมีออกซิเจน 2 อะตอมนะฮะก็เลยเป็นที่มาของคำว่า CO2 นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ อธิบายให้ฟังคร่าวๆพอเข้าใจนะครับผม ก็คือก๊าซ CO2 เนี่ยนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมีคุณสมบัติของมันก็คือ มันจะไม่ติดไฟนะไม่มีกลิ่น ไม่มีสี นะครับ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปคือมันไม่ติดไฟนะฮะ เพราะฉะนั้นการดับเพลิง ด้วยการใช้ CO2 เนี่ยนะฮะจะเป็นการดับเพลิงแบบ ตัดอากาศนะฮะตัดอากาศออกจากเชื้อเพลิงนะครับ เพราะฉะนั้นถังดับเพลิงชนิดนี้เหมาะสำหรับที่จะติดตั้งภายในอาคารนะฮะแล้วก็สำนักงาน นะฮะเพราะว่ามันเป็นไอก๊าซที่เย็นนะครับ ไอก๊าซที่เย็น แล้วก็ไม่มีเวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีฝุ่นละอองนะครับผม นะเหมาะสำหรับที่จะติดตั้งภายในอาคารนะครับ แล้วก็การติดตั้งเนี่ยนะฮะเราก็จะติดตั้งให้สูงกว่าระดับพื้นประมาณ 1.5 เมตรนะฮะไม่เกินนี้นะครับไม่สูงหรือไม่ต่ำจนเกินไปนะครับผม นะฮะแล้วก็มีป้ายบอก อย่างชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมีถังดับเพลิงอยู่นะครับผม เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวรอกันในคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากคุณฟังนะครับ